สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาว Patjamin INTARAPIBOON รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองสองสาม มากับวิชาผู้นำการพัฒนาภาคการเกษตร หัวข้อ ผู้นำกับการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดนวัตกรรมในชุมชนเกษตรค่ะ เพื่อนๆพอทราบไหมคะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่เปลี่ยนชาวนาให้เป็นชาวนาเงินล้าน ผู้นำกับการสร้างแรงบันดาลใจของดิฉันนะคะ นั่นก็คือลุงหมูหรือนายชัยพร พรหมพันธ์ เกษตรกรที่พลิกชีวิตจากหนี้สินสู่ความสำเร็จด้วยแนวคิดที่แตกต่างนั่นเองค่ะ จุดเปลี่ยนจากหนี้สินสู่การเป็นผู้นำ ซึ่งกว่าที่ลุงหมูนะคะ จะได้มาเป็นผู้นำด้านการเกษตรเนี่ย ลุงหมูนะคะ เคยประสบปัญหานะคะ ก็คือการทำนาแบบดั้งเดิมที่ใช้สารเคมีนะคะ ทำให้มีต้นทุนสูง แล้วก็ได้ผลผลิตน้อย แล้วก็เป็นหนี้สิน และที่สำคัญสุขภาพแย่ลงนะคะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือลุงหมูนะคะ ได้เรียนรู้จากอาจารย์เดชาสิริพันธ์ค่ะ ผู้นำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งท่านนะคะ มีแรงบันดาลใจที่ทำให้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำนาค่ะ และตัวอาจารย์เดชานะคะ ก็ได้สอนให้ท่านเปลี่ยนวิธีคิดจากการทำเกษตรเพื่อขายนะคะ มาเป็นเกษตรเพื่อความยั่งยืนและพึ่งพาตนเองนั่นเองค่ะ นวัตกรรมของลุงหมูเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ ซึ่งหัวใจหลักของลุงหมูนะคะ ไม่ได้แค่ปลูกข้าวค่ะ แต่เน้นการจัดการระบบนิเวศในแปลงนาให้สมบูรณ์และพึ่งพาตนเองได้ค่ะ นวัตกรรมที่เด่นชัดเลยนะคะ นั่นก็คือจุลินทรีย์ย่อยฟางข้าวค่ะ ใช้จุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายฟางแทนการเผา ช่วยเพิ่มปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ลดมลพิษค่ะ แล้วก็การจัดการน้ำและดินนะคะ ก็คือลุงหมูเนี่ยได้คิดค้นวิธีการทำนาแบบลดต้นทุน ตั้งแต่การเตรียมดินไปจนถึงการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ค่ะ แล้วก็การประดิษฐ์เครื่องมือนะคะ ลุงหมูเนี่ยได้ประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรง ที่เอาไว้ใช้เองเพื่อลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ในการจ้างคนงานค่ะ ก็คือทั้งหมดนี้ค่ะ นวัตกรรมของลุงหมูก็คือการรวมเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ากับความรู้สมัยใหม่ ทำให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น และก็ต้นทุนต่ำลงนั่นเองค่ะ จากผู้ทำสู่ผู้ให้ ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ การเป็นต้นแบบนะคะ ลุงหมูเนี่ยไม่ได้แค่ทำคนเดียวนะคะ แต่เปิดแปลงนาของตัวเองนะคะ เป็นโรงเรียนชาวนาค่ะ ให้คนอื่นได้มาศึกษาแล้วก็ดูงานค่ะ ส่วนการเป็นผู้ถ่ายทอดเนี่ย ลุงหมูนะคะ ได้ถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์จริงอย่างเป็นระบบ ทำให้เกษตรกรคนอื่นนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ตามได้ค่ะ แล้วก็การสร้างเครือข่ายนะคะ ลุงหมูเนี่ยได้ให้ความรู้นะคะทำให้เกิดกลุ่มเกษตรกรที่ทำนาแบบยั่งยืนตามแนวทางของท่านค่ะ จนขยายไปเป็นเครือข่ายในวงกว้างนั่นเองค่ะ บทสรุปความสำเร็จที่ยั่งยืน ซึ่งเรื่องราวของลุงหมูทั้งหมดนะคะ สรุปได้ว่าลุงหมูเนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้นำที่ไม่เพียงแต่แก้ปัญหาให้ตัวเองค่ะ แต่ยังเป็นผู้จุดประกายความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดนวัตกรรมที่ยั่งยืนในชุมชนได้สำเร็จ และความสำเร็จของลุงหมูนั้นนะคะ ไม่ได้วัดจากรายได้เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังรวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น และความมั่นคงในอาชีพการเกษตรค่ะ ในฐานะนิสิตหรือว่าในฐานะคนรุ่นใหม่แบบหนูนะคะ เราอาจจะมองว่าการพัฒนาภาคการเกษตรอะค่ะเป็นเรื่องไกลตัวหรือว่าเป็นหน้าที่ของภาครัฐเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของลุงหมูที่หนูได้เลือกมานะคะ แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ เริ่มต้นจากคนคนเดียวที่กล้าจะคิดต่างแล้วก็ลงมือทำค่ะ แล้วก็ผู้นำที่แท้จริงนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งใหญ่โต แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนมากมายค่ะ แต่คือคนที่สามารถมองเห็นปัญหา แล้วก็จุดประกายให้ผู้คนรอบข้างเชื่อมั่นว่าเราทุกคนก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อะค่ะ พลังของการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากคนรับให้กลายเป็นคนให้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้สร้าง การพัฒนาภาคการเกษตรในอนาคตอะค่ะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือเม็ดเงิน แต่เป็นเรื่องของการสร้างผู้นำและการสร้างแรงบันดาลใจด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญที่อยากฝากไว้ในตอนท้ายคือ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ จงจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากที่ไหนไกลนะคะเพื่อนๆ แต่มันเริ่มต้นจากตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ดิฉันนางสาว Patjamin INTARAPIBOON รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองสองสาม ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ